ติดตามตัวเลขอีกตามเคยล่ะค่ะ
จ้ะ
ได้ยินว่า คนถืกเบิดบ้าน
แม่นถูกหลายถูกหลายนำเพราะว่างวดบางหั้นอาตมาให้036เนาะแล้วเขาก็ไปตัดเล่นเอา
เสียดายหลาย จ้ะ ผู้มีโชคเพิ่นตัดเล่นจ้ะ
จ้ะ แม่นตัดเล่นบาดนี้ก็ ไอ้มันก็ มื้ออาตมาเฮ็ดบุญนำวันที่ 14ที่ผ่านมา
จ้ะ จ้ะ
บาดนี้เขาก็ เอายอดของพระที่อาตมานิมนต์มาร่วมงานน่ะไปเล่นมันก็เลยได้หลาย
21
21 รูป
อืม
โอ
อาตมานิมนต์มา21รูปมันก็เข้า
้
อืม
กันเบิดซุอย่างเลยบาดนี้
อยู่ที่
อืม
เขาก็ได้จ้ะบ้านหยังก่อนบ้านเบาใหญ่ติ
ดวงเนาะค่ะเนาะ
บ้าน
เขาก็มา
ถูก
หนองใหญ่
รวมนำเขาก็ได้กันหลาย
อืม
ได้ทั้งบนทั้งล่าง จ้ะพากันได้หลายอยู่งวดว่างหั้น
นี่ ก็ดวง
ดวงเพิ่นดีคัก
จ้ะแม่น
งวดนี้งวดนี้
<laughs> ดวงเขา
โตนี่ล่ะที่เขียนไว้นั่นบ่จ้ะ
แม่นจ้ะแม่น
มักคัก
อืม
อาตมามักสามตัวแหม
มักตัวใดจ้ะ
358
<laughs> แม่นจ้ะ
ที่ว่าวางหัน
แม่น
358
มันบ่ชัดเจนแม่นบ่
แม่นแม่นอาตมาก็เลย
358ก็ตัดเล่นเอาเด้อ
358 58 58นี่ ซื้อขึ้นซื้อลงนำก็ได้
อืม
<laughs> แต่ในใจ
ฝันหยังบ่เจ้าค่ะ
ช่วงนี้อาตมาบ่ได้ฝันดอกจ้ะ บ่ฝัน
งานหลาย
โดนๆฝันถ้าฝันก็สิบอกอยู่ดอกถ้าว่าฝันเนาะ
จ้ะ
จ้ะเพราะว่าอาตมาบ่ค่อยเป็นคนที่บ่ค่อยฝัน จ้ะ
ถ้าฝันแล้วค่อยสิมั่นใจ
นอนหลับก็คือหลับเลยจั่งซี้จ้ะแม่น
จ้ะ
หลับแล้วก็หลับเลย
งานก็หลาย
จ้ะ
เห็นพระเพิ่นพากันเอาจอกเอาแหนขึ้นอยู่หม้องหน้า
แม่น
ขึ้น
วัดเนาะค่ะเนาะ
พอดีน้ำมันล้น
จ้ะ
จ้า
น้ำมันล้นสระปลามันออก อาตมาก็เลยไปซื้อตะแกรงมาแล้วก็กั้นไว้
อื ม
กั้นบ่ให้ปลามันออก
คือหม้องหั้นหม้องปล่อยปลาเลี้ยงปลาให้เพิ่นอยู่
จ้ะแม่นเพราะว่าโยม
หน้าวัด
อืม
เขาจะเอาหอยมาปล่อยเอาปลามาปล่อยเอาหยังมาปล่อยจั่งซี้นะจ้ะ
รู้แล้วบัดนี้เอื้อยรู้แล้วหม้องปล่อยปลาเพราะว่า
จ้า
เอื้อยย้านมันปลาอยู่นี่มันโดดออกคือว่ามันเป็นปลาเป็นหม้องสาธารณะบ่คือว่าหม้องวัด
จ้ะ บ่สระวัดนี่ล่ะ
โอ้สาววัด
จ้ะเป็นของสระวัดแม่นคือแต่กี้อาตมาติดป้ายไว้อยู่บัดนี้ป้ายมัน
อภัยทานเนาะเขตอภัยทานเนาะ
พายุมันมามันซัดป้ายออกก็เลยบ่ได้ติดไว้
เห็นถางไว้ทางหน้าวัดนึกว่าแต่สิสร้างองค์ปู่ขึ้น
จ้ะ ยัง
ยัง
<laughs> ปลาไอ้น้ำมาก็เลยพาพระเพิ่นเอาตะแกรงเอาหยังมากั้นไว้
จ้ะ
ย้านปลามันออกไป จ้ะ
แต่ก็รอเนาะค่ะเนาะรอสิสร้างองค์ปู่อยู่แต่ว่าทันได้พร้อมหลายๆอย่าง
จ้า จ้า จ้าแม่นบ่ทันได้พร้อมแม่น
เบิ่งกฐินนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ก็น่าสิหลังออกพรรษา
จ้าแม่นแม่นจ้ะ
จ้ะผู้ใดก็ได้ แต่ว่าก็ผู้พวกญาติโยมเพิ่นมีโชคมีลาภนำเพิ่นก็สะสมเล็กสะสมน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ
จ้า จ้า
แต่ว่าภายในวัดก็ บูรณะหลายอย่างคือสร้างหลายอย่างอีหลี
แม่นเฮ็ด
จ้า
เห็นหลายอย่างเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่เห็น
เฮ็ดเฮ็ดบ่เซาแม่น
กำแพงถนน
แม่นเทิงกำแพงเทิง
เฮ็ดบ่เซาหลายจ้า
เจดีย์เทิงโอ๊ยหลายอย่างแต่ว่า
ถนนเจดีย์
ก็
ก็มีมาเรื่อยๆเนาะสายบุญก็ยังมาอยู่คือ
จ้าแม่นจ้า
จ้า
เก่า
ก็เฮ็ดเรื่อยๆก็ญ้อนไอ้แรงศรัทธาจากญาติโยมที่ติดตามอาตมานี่ล่ะอาตมาก็เลยได้เฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะ
หลาย จ้ะ
อาตมานะ
แต่ผู้ลางคนเพิ่นตามตัวเลขเพิ่นก็สิตัดหน้าตัดหลังเล่นเอาเดะเลขมีแค่นั้นหนึ่งเพิ่นก็บ่ได้คิดหยังหลายจั่งซี้แหมค่ะ
แม่น จ้ะแม่น เพราะว่าถ้าคนติดตามอาตมาโดนๆน่ะเขาสิเข้าใจแล้วเขาสิรู้ว่าเลขอาตมาให้ซื้อขึ้นซื้อลงหรือกลับไปกลับมาจั่งซี้นะ
อืม จ้ะ ภายในนั้นล่ะ
จ้ะ
จ้ะ
เลขบ่หลายตัวแค่สามตัว
แม่น จ้ะ จ้ะ
อืม
เทิงๆแล้วก็สองตัวใต้ๆเนาะบ่ได้ว่าหลายหาง
แม่น
งวดนี้ก็
โทรมาหลาย
จ้ะงวดนี้
ช่ วงนี้เห็นโทรมาจากต่างประเทศก็มาหลายหลายประเทศนำ
อื
จ้ะเพราะว่าเขาก็ได้โชคนำนะจ้ะ
ม
อืม
หลายประเทศพวก
จ้ะ
อิหยังสหรัฐ
จ้ะ
พวกเกาหลี
อืม
จ้ะ
จั่งซี้ต่างประเทศหลายหลายสวีเดนก็มี
จ้ะ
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 หลายๆหม้องหลายๆบ่อน
แล้วก็ไต้หวันจีนมีหลายฮ่องกงก็ยัง
จ้ะ
อืม
มี
จ้ะ
อืม
จ้ะ
อืมก็ติดตาม
ป๊าดดังข้าม
หลาย
เนาะ
ประเทศ
ก็ติดตามเขา
<laughs> ดังข้าม
หลาย
ถูกเขาถูก
ประเทศ
จ้ะ
เขาได้นำเขาก็
อืม
แม่นจ้ะ
นั่นเนาะค่ะเนาะ
แต่งวดนี้ก็มักนี่ล่ะเนาะ 358
จ้ะ จ้ะแม่นจ้ะ
358ก็แล้วก็92บ่ค่ะ
อืม
จ้ะแม่นจ้ะ
ตัดหน้าตัดหลังแหน่เด้อ
อืม
ผู้มักเป็นแนวทางคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
จ้ะแม่นจ้ะ
อืม ก็ ทุกอย่างคืออยู่ดวงนั่นล่ะอืม ซื้อนำกันเบิดทุกตัวผัดบ่ถูกบัดไปออกลอตเตอรี่เพิ่นน่ะถูกซ้
แม่น
อืม
ำรางวัลที่หนึ่งอยู่พุทไธสงเด้
อื
อเห็นบ่เพิ่น
อืม
มจ้ะ
ถูกอะ
แม่น
แม่นอยู่ก็ดวงเพิ่น
รางวัลใกล้เคียงกับพุทไธสงบ่แม่นติ
ก็นั่นติ
อืม
รางวัลใกล้เคียง011กับพุทไธสงเด้จ้ะ
อืมมันมาเป็นชุดดีมันมาเป็นอันนี้จ้ะ
แม่นค่ะ
ว่า
ก็เลยว่าโอ้มันเหมาะแล้วจักมื้อหนึ่งเถอะ
จ้ะ
เดี๋ยวต้องไปหาซื้ออยู่วัดหงส์
เดี๋ยวสิพาไป
นี่ก็อ้อมอยู่นี่แหละรางวัลที่หนึ่งก็อ้อมอยู่บ้านอาตมานี่แหละอ้อมอ้อมหมดเลยนี่
เนาะ มื้อใดสิได้ยินว่าหลวงพี่มีเซ้นท์ถูก30ล้านโอ้ย
ว่าหั้นก็ไคแหน่อยู่จ้ะได้
อืม ได้พอได้สร้างได้แปลงอยู่ติ
ลอตเตอรี่ จ้ะสามตัวหน้าสามตัวท้ายก็เลยว่าไคแหน่อยู่
อืม ป๊า ด
อืม
ก็ซื้อ
ชุดใหญ่พร้อม
อืม
อืม
ได้ชุดใหญ่
ซื้ออั่น 3663นั่นติค่ะ
จ้าก็เลขอาตมาให้
อือซื้อแต่ 36 0
036นั่นล่ะบัดนี้
แม่นจ้ะ
พอดีเลขลอตเตอรี่เข้ามามันมี236อะนะ
อืมนั่นดิ
จ้ะ
อืม
แล้วก็3736มันก็ไปได้ข้างหน้าอีกจ้ะ
อืม
อืม
นั่นล่ะมันก็เลยเป็นโชค
อันนี้ล่ะคือเอิ้นว่าดวงเนาะซื้อหน้าซื้อหลังก็ถูก
จ้ะมันก็เลยเป็นโชคเป็นดวงจ้ะ
อืม
อันนี้ก็อยู่
แม่น
งวดนี้ซื้อไว้แล้วติค่ะ
ที่ดวง
ยังแต่สั่งไว้แล้ว
ลอตเตอรี่
สั่งลอตเตอรี่
สั่งไว้แล้วตัวใดเนาะ
จ้ะสั่งไว้
อืม
ตัวใดล่ะ
ก็นี่แหละ
นี่ติค่ะ
358
358
อ
358
จ้ะ
ืม
อืม
358 แล้วก็
เอา
สั่งเบอร์ที่เคยได้นั่นล่ะได้เบอร์ละแสนนั่นล่ะก็
จ้ะ
อืม
สั่งไว้
สั่งไว้ลอตเตอรี่เหมาแผง
จ้ะ จ้ะบ่
เมาแพง
เหมาเบิดแผง
สั่งแต่เลขที่มักนั่นล่ะ
โอ้ยสาธุเด้อเนาะให้ได้ยินข่าวว่าสิได้มาเฮ็ดข่าวถูก
เลขที่เจ้าของมักจ้ะ
อืม
รางวัลที่หนึ่งห้าใบมัน30ล้าน
จ้ะ
พอได้สร้างได้แปลงวัดมื้อนี้ก็สิเจริญคักก็สิได้องค์ปู่เนาะ
อืม
ความเว้าก็ได้เนาะค่ะเนาะอืม
จ้ะ
วันนี้ก็เว้าใส่ต้นไม้อยู่ดอกว่า
อืม
ถ้าให้โชคสิเฮ็ดศาลาหน้าเมรุเด้อบ่ว่าสร้างเข้ามา
อืม
ถ้าได้หลักแสนก็สิเฮ็ดเลยจั่งซี้นะ
โอ้
จ้ะเว้
จ้ะ
สาธุ
ากับต้นไม้อยู่ดอกเว้ากันนี่อยู่
บอกกับต้นไม้
อืมต้นไม้แล้วก็
เอาละเด้อ
บอก
ต้นน้ำโชคนะคะ
จ้ะแม่นต้นนำ
ต้นน้ำโชค
น้ำโชค
โชค
อิหยังก็ต้นเขาเอิ้นต้นหยังก็ค่ะ
แม่น กวักทอง
กวักทองเขาก็
กวัก
จ้ะ
ต้นน้ำ
ทองต้นน้ำ
กวักทอง
โชค
โชคกับน้ำโชคแล้วได้หลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นก็ได้มาตลอดปีนี้รู้สึกว่าได้กับต้นนี้ตลอดนะ
อ
จ้ะ
อืมื
ม
บ่ว่าสิจุดธูปแหน่ จุดธูปที่งวดไหนที่ได้สามตัวนั่น
อืม
ไอ้ที่ว่าทั้งบนทั้งล่างแม่ที่มันออก05 07บ่
จ้าจ้า
90 907กับล่าง05อิหยังนั่นน่ะ
อืม
จ้ะที่จุดธูปมันได้507 นั่น
โอ้ได้ยินข่าวอยู่ 2-3 งวดที่แล้วพุ่นเนาะอืม
มันก็ได้ทั้งบนทั้งล่างอะนะจ้านั่นล่ะ แล้วก็มา งวด 642 642นี่สามตัว
อืม อืม
จ้ะ
จ้านี่
นั่นน่ะเห็นบ่
มันก็เข้ากับเลขเจ้าของ
น่ะ
จ้ะแล้วก็ได้มาเรื่อยๆ
อืม
ออกดอกก็ได้
อืม
อืม
ออกหน่อก็ได้จั่งซี้นะจ้ะ
อืมน่ะพอแตกหน่ออย่างงามเลย
จ้ะ แม่นเพราะว่าอาตมาเลี้ยงมาตั้งแต่ซื้อมาเลี้ยงนี่5ปี
อื
เข้าปีที่หก
ม
บ่เคยให้หน่อบ่เคย แบบที่ว่าสิออกหน่อแตกหน่อรึจั่งใดเลยนะจ้ะ
ตกมา 2-3เดือน
อืม
มาปีนี้ออกตลอด
นี่ นั่น
บ่ออกหน่อก็ออกดอก
จ้ะ
มาตลอดเลย
คักคักคัก30 ล้านอยู่นี่ล่ะคักคักคัก
จ้ะ
อืม
ออกหน่องามพร้อมก็เลยว่าเอ๊
อืมวันนี้ล่ะสามตัวแตก
จ้ะแปลก
รางวัลที่หนึ่ง มันมาหลายแล้วแหมรางวัลที่หนึ่งแหม
จ้ะ
จ้ะ
อืม
อืม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอา อืมใกล้แล้ว เอาก็ซั่นก็ให้พรญาติโยมเชิญชวนทำบุญเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นจะได้นั่น
จ้ะ สุดท้ายนี้เนาะก็ขอ อนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลกับ ช่อง YouTube บ่ว่าจะเป็นช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนสาวเทพารักษ์แล้วก็อีกหลายๆช่องที่อาตมาบ่ได้เอ่ยนามเอ่ยชื่อเนาะและญาติโยมสาธุชนอุบาสกอุบาสิกาที่ติดตามอาตมาก็ขอให้ สุผู้สุคนจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังนึกคิดปรารถนาอย่าให้ได้เจ็บอย่าให้ได้ไข้ขอให้ร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปสุผู้สุคนเทอ
ส
สา
ญ
าธุ
ธ
ุ งานเขาพอดี
เดี๋ยวสิถามจ้าจ้าเจริญพรเจริญพร
พูดถึงว่าเป็นวัดที่เจริญคนเข้าตลอดเนาะค่ะเนาะคิดในใจน่ะเข้ามาแล้วเหมือนกับว่า
จ้า
มันเหมือนมีอะไรพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปหลายจากที่เคยมาเนาะจักปีแล้วคือมานี่2
จ้าแม่น จ้า
ปีแล้วเนาะค่ะเนาะ
2 ปี
แบบเปลี่ยนไป